พายุ DOKSURI แผลงฤทธิ์ฝนเพิ่ม 80% ของพื้นที่ พื้นที่สีแดง ดึงร่องลงมาไทย 65 จังหวัดฝนตกหนักคืนนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคม ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ฝนตกหนักบางพื้นที่ รวมถึงแจ้งเตือนพื้นที่ฝน 10 วัน และการคาดการณ์เส้นทางของพายุ รวมถึงพื้นที่ฝน พื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นเช่นไรกันบ้างครับช่วงนี้ ฝนชุดนี้พื้นที่ไหนที่ได้รับผลกระทบกันบ้าง ตั้งแต่วันที่ 21 จนถึง 23 กรกฎาคมณขณะนี้ พื้นที่ไหนมีฝนตกฟ้าคะนองลงมาแล้วบ้าง หรือพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาเลย ฟ้ามืดอ้อมไปอ้อมมาอ้อมซ้ายอ้อมขวาอ้อมหน้าอ้อมหลัง หรือบางทีพอถึงเราเมฆก็สลายหายวับไปกับตา หรือพื้นที่ไหนที่มีฝนตกต่อเนื่อง ติดต่อกันหลายวันแล้ว ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับ ถึงแม้ว่า DOKSURI ไม่ได้เข้าไทย แต่ในด้านของพายุลูกใหญ่ลูกโตไต้ฝุ่น DOKSURI มีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งนะครับในด้านของการเคลื่อนตัวตามแนวของร่องมรสุมที่ขนานกับพื้นที่ประเทศไทย จึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน และฝนตกหนักคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ ดังนั้นพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากร่องมรสุมที่พาดในขณะนี้คือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ ซึ่งนะครับในด้านของร่องมรสุมจะพาดจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณพื้นที่ประเทศอินเดีย ลงมาที่บริเวณพื้นที่ประเทศกัมพูชา ที่ติดกับบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก และโยงมาที่บริเวณพื้นที่ด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์หรือมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ซึ่งนะครับในด้านของการพาดของร่องมรสุมทำให้กลุ่มฝนกลุ่มลมกลุ่มเมฆเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทย จึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศ แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก 23 กรกฎาคม 2566 18 นาฬิกาของวันนี้ถึง 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดง บริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา และภูเก็ต ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร นครสวรรค์ ลพบุรี แม่ฮ่องสอน ตาก สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และกระบี่ ซึ่งจากการสังเกตนะครับในด้านของพื้นที่ฝนตกหนักจนถึงหนักมาก จะอยู่ในแนวของร่องมรสุมที่พาดผ่านนะครับเป็นส่วนใหญ่ และอยู่ทางตอนล่างของประเทศไทย ประเทศไทยทางตอนบนฝั่งล่าง รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ดังนั้นขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้กันนะครับ ส่วนพื้นที่ที่มีฝนตกหนักในช่วงนี้ พื้นที่ไหนที่ฝนเว้นช่วงไปนานนะครับ อากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสม ถึงแม้ว่าในช่วงนี้จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วก็ตามนะครับ ในสภาวะของฝนทิ้งช่วงไปนาน เกิดสภาวะของเอลนีโญในขณะนี้ ในด้านของฝนมาแต่ละครั้ง ก็ต้องเฝ้าระมัดระวังในเรื่องของลมกระโชกแรงที่จะเข้ามานะครับ บางพื้นที่แต่เป็นส่วนน้อยก็อาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาตามไปด้วยนะครับ อย่างเช่นนะครับภาพข่าวที่ส่งเข้ามาในวันนี้ จากภาพข่าวมวลชนออนไลน์ ที่บริเวณพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง พัดถล่มบ้านเรือนประชาชนพังเสียหายเป็นจำนวนมากค่ำวานนี้ 22 กรกฎาคม 2566 เวลาประมาณ 19 นาฬิกา ได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง พัดถล่มบ้านเรือนประชาชนพังเสียหายหลายหลังคาเรือน และมีต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค่นในเขตพื้นที่หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 9 และหมู่ที่ 11 ตำบลวงค้อง อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก เบื้องต้นไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด เช้านี้ 23 กรกฎาคม 2566 เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเร่งออกสำรวจความเสียหาย เพื่อให้การช่วยเหลือตามอำนาจหน้าที่ต่อไปนะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากมวลชนออนไลน์ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในด้านของคืนนี้ กรมอุตุนิยมวิทยายังได้ออกมาแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ และหนักมากบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน 70% และภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ ส่วนฝนมากที่สุดในวันนี้จะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน 80% รองลงมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ฝั่งอันดามันฝน 70% ส่วนภาคเหนือและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝน 60% เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะประเทศไทยจะมีฝนต่อเนื่อง ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล และภาคใต้ฝั่งตะวันออก และจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งเวียดนามทางตอนใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน ภาคใต้และอ่าวไทยตอนบน คลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรง ภาคเหนือ ในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น60%ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา สูงสุด 35-37 องศา ลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น70%ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร สกลนคร กาฬสินธุ์ นครพนม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 34-35 องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น80%ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 35-37 องศา ลมแปรปรวนความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นนะครับ80%ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 31-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีฝนตกฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศา สูงสุด 34-35 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา สูงสุด 33-36 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนตกฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศา และสูงสุด 29-35 องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอทุกท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารมาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ